เฮ้ย เฮ้ยไอ้ เฮ้ยไอ้ เฮ้ยเฮ้ยแล้วได้กินจะบ้ามันนะ มันต้องท่ากังฟูวะ ไอ้ยะเออนาแข่งคอยโอ้ย เจ้าคือปึกแท้พ่อใหญ่ตุ้ย ขันเจ้าเยอะเจ้ากับปีนละว่านี่เอ๊บจับเอ๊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 บตกตกเออก้นขี้ไลหักอ้า
ขึ้นว่าเก่งซะดอก เอามึงเฮ็ดเพื่อสันนะเฮ้มึงละเฮ็ดเพื่อตุบๆอันนั้นทุบเหรอ
ค่อยละเฮ็ดอันกวัดเสมะพร้าวฮ่ากวัดทื่อแล้วมันก็เลี้ยวกลับมาเหอะเนื้อยา เอาไม่ถือซ้ำเลี้ยวกลับมา ฮะ
ปึกคือก้าว เฮ็ดแต่เราแต่ได้กินเนาะถ้ามา3-4มื้อล่ะมันก็ไม่ล่นจากเธอมะพร้าวนะโอ้ยล่นแน่ๆเยอะน้ำนี่นะ ลมพัดแล้วลมพัดแล้ว ล่นแม่ล่นแม่เราได้กินน้ำแล้วล่นแม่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 ล่นล่นล่นหันล่นแล้วล่นแล้ว
เซ็ตของค่อยของค่อยของค่อย
มีทันกูดอก
ค่อยกินแน่ค่อยกินน้ำแน่
เฮ้ยมะพร้าวต้องเป็นของกูผู้เดียว โอ้ยเจ็บเอ้ย
ต้องมีวิธี ขี้โตเราตาตุ้ยตาตุ้ย ป่ามาป่าโลมามาป่าโลมามา
สิโลสิโล
เสร็จค่อย
มึงเอามาเอามากูท่านอิ่มเอามา
ค่อยกับท่านได้กินค่อยท่านได้กินซ้ำ
เอามาไม่เอามา
ค่อยกินแน่ค่อยกินก้อนค่อยกินก้อน
เอามาเอามาเอามาโอ้ย ไล่ตั้งแต่เว้น เอามา เมื่อยเดี๋ยว บ่มีแห้งโอ้ยเมื่อย
เฮ้ยค่อยกินน้ำแน่เจ้ากินแต่ผู้เดียวแล้วมะพร้าวหน่อยเดียว เอ้ยโอ้ยมันพอทื่อหัวโอ้ยหัวแตะฮะมะพร้าวล่น
เฮ้ยมะพร้าวล่น
ของค่อยของค่อย
ของกู มันเพิ่มมุดได้แล้วโลด
ฮ่าฮ่าโอ้ย โอ้ยตายปลาโลมาปลาโลมาโอ้ย
โอ้ยเกือบตายหมดสองเนาะ
แม่นความฮะ เกือบตายหมดสองโอ้ย
เป็นความฮะ เขาเฮ็ดเพื่อจะเกาะน่ะฮึ โอ้ เขาสามัคคีกันเฮ็ด โอ้เขาคือสลาดแท้น่ะ โอ้ no บ้า ฮะ คักคักคัก ซ้ำละกินบาทนี่ โอ้พุ่นพุ่น โอ้ เฮาสองคนก็ต้องมีวิธีแล้วสะ
แม่นความ
พุ่น ฮะถอนอ้างอีโอ้
โกนแท้เนาะบัดนี้เนาะ พ่อใหญ่ตุ๋ย ค่อยเว้าเสือเฮาสองคนต้องจับมือกัน มา
เอาเท่านั้นบ่ มาซะ เฮาละหาวิธีเฮ็ด คือเขาเพื่อมันง่าย
เฮาก็หาเก็บเศษเฮอที่มันหักนี่แหละมาเฮ็ด <laughs> เอาเฮ็ดไม่ค่อยพร้อมละเฮ็ด อึ๊บเอ้ยกึ๊บ <laughs> เก็บเด้อเก็บเด้อเขาได้ยันลงเอาเก็บเก็บเก็บ <laughs> พอละบ่
เอาลงมาอีกลงมาอีกเออ เอาพอพอพอโอ้คือเจอขนาดตัวเฮ็ดเออเอาพอโดดลงมา
เอาเฮ็ด <laughs> ซ้ำละกินบัดนี่ถ้าเฮาสามัคคีกันตะเฮิงปานอีตะเฮิงเนาะ
แม่นความเขาเอิ้นว่า ถ้าสามัคคีกันมันละประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยได
แม่นความ